ค่ะเมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ
หนุ่ยสวัสดีคุณผู้ชม
อ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่ม่อน
ก่อนนะ ค่ะ ค่ะค่ะลืมไปหมัวแต่จิ้มซื้อหุ้นตึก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 เพลินเลยนะโหเยอะช่วงขาขึ้นจิ้มเหอะนะ
เพลินนะคะเพลิน ตลาดจะปิดแล้วนะ
ปิดไปหมดแล้วเหลือแต่ทีเฟก
ปิดแล้ว อ๋อค่ะ
เดี๋ยวทีเฟกก็รู้กันบ้างละเอ๊ะมีเรื่องอะไรนะหนุ่ยวันนี้
วันนี้มีข่าวหุ้นโซลารูค่ะพี่ม่อนกำลัง in trend เลยตอนนี้
แผงหลังคาโซล่า
แผงหลังคาโซล่าวันนี้เขาก็มีการประกาศรายชื่อบริษัทที่ได้รับงานนี้มาแล้วนะพี่ม่อน
ค่ะ
ก็มีบริษัทที่อยู่ในตลาดค่ะหลายบริษัทเลยทีเดียวที่ได้งานนี้มานะคะก็อย่างบริษัทโดย 13 โครงการด้วยกันนะที่ได้บริษัทนี้ที่ได้มา ไปดูกันที่บมจ.
บริษัทไหนคะ ไปดูเลย
W
ค่ะ
ไปดูกันที่บริษัทแรกค่ะ WHA นะคะก็ทำการเป็นพันธมิตรนะคะร่วมกับบมจ.กันกุลเอนจิเนียริ่งค่ะแล้วก็บมจ. SPCG ด้วยนะคะโดยได้มาทั้งหมด 13 โครงการด้วยกันค่ะก็กำลังการผลิตติดตั้งรวมนะคะทั้งหมด 7,523.52 กิโลวัตต์ด้วยกันค่ะโดยทางบมจ.กันกุลเอนจิเนียริ่งนะคะ2โครงการค่ะกำลังการผลิตนะคะรวมติดตั้งนะคะ 2,264.32 กิโลวัตต์ค่ะแล้วก็บมจ.บางจากปิโตรเลียมนะคะ 11 โครงการค่ะกำลังการผลิตนะคะติดตั้งรวมค่ะ 165.04 กิโลวัตต์ค่ะเดมโก้นะคะก็ได้ด้วยนะ3โครงการค่ะกำลังการผลิตค่ะติดตั้งรวม 2,260.66 กิโลวัตต์ด้วยกันนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีบมจ. Universal Absorbent นะคะ and Chemical ค่ะหรือว่า UAC นะคะก็ได้มา 3 โครงการค่ะกำลังติดตั้งรวมนะคะ 1,290.92 กิโลวัตต์ค่ะ และก็บริษัทนะคะโรงพิมพ์ตะวันออกค่ะได้มา 5 โครงการนะคะกำลังการผลิตติดตั้งรวมค่ะ 840.84 กิโลวัตต์ด้วยกันนะคะโดยทางกฟน.ค่ะก็จะทยอยนัดทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้านะคะกับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกค่ะออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันนะคะก็ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากที่มีการประกาศมันอย่างนี้แล้วนะคะทางบริษัทที่จะได้รับอานิสงส์จากการที่มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยก็เป็นใครไปไม่ได้นะพี่ม่อนนอกจากบริษัทโซล่านั่นเองค่ะ
ค่ะ ได้ประโยชน์อะไรคะ
ก็วันนี้ทางด้านคุณปัทมาวงศ์ถ้วยทองนะคะก็ออกมาย้ำๆแล้วพี่ม่อนว่าจะได้รับงานจากบริษัทที่ได้คัดเลือกเนี้ย
คือทุกคนได้มาโซล่าได้หมด <laughs> ต้องได้แรงหนึ่ง
<laughs> ก็จะได้มาสักก็จะยืนยันว่าได้รับงานแน่นอน
รับงานต่อจากเขาไง
ใช่รับงานต่อจากเขาเพราะว่าเขาเก่งไงเรื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยเกี่ยวกับการติดตั้งระบบสำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สร้างโรง ค่ะ ค่ะค่ะก็คือก่อนก่อสร้างอะไรก็โซล่าก่อสร้างก่อนได้ตังค์ก่อน
วันนี้ โซล่า <laughs> วันนี้ราคาหุ้นเขาก็ขึ้นมานิดนึงนะพี่ม่อนนิดหน่อย 6.45 บาทละตอนนี้
ค่ะ นิดหน่อยนิดหน่อยขอให้ขึ้นเถอะ ค่ะค่ะ
ค่ะนอกจาก
นั่นก็เรื่องราวของทางด้านพลังงานทางเลือกนะแต่สังเกตดูมีหุ้นตัวหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคือแอปโก้
ใช่แล้ว แอปโก้
ตะวันออกปรินติ้ง ทำปริ้นน่ะ
ปริ้นก็มารับงานนี้ด้วย หันมา
ชีวิตคนก็เปลี่ยนกันเนี่ย
ก็ไปตามกระแสนะพี่ม่อนพลังงาน
ตามกระแสอะไรหากินได้เอาหมดแล้วเนาะ
ใช่ช่วงนี้ต้องกอบโกยนะคะ
เออ
แล้วจากนี้ไปดูข่าว
ลงพิมพ์ค่ะ
เป้กันบ้างดีกว่าพี่ม่อนวันนี้เขาก็มีการบอกว่าลูกค้าเดิมของเขาเนี่ยออกมาต่อสัญญาเพิ่มไปอีก
เออ
3 ปีโดยลูกค้าเดิมของเขานะคะนั่นก็คือบริษัทนะคะเชฟรอนประเทศไทยสำรวจแล้วก็ผลิตจำกัดนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นพันธมิตรกันมาอย่างยาวนานแล้วค่ะพี่ม่อนโดย
มาตั้งแต่เป้เจ๊งจนขึ้นมาใหม่
ใช่แล้วรวมๆแล้วเป็น 16 ปีแล้วนะที่เขาทำธุรกิจร่วมกันมาก็มีการต่อสัญญากันมาเรื่อยๆ
อืมมีรายละเอียดอะไรอีกอะ
ก็จากที่เขาก็บอกว่าบริษัทเนี้ยเขาก็ ตอนนี้เขาได้งานเราผลการประมูลโครงการใหญ่
อืม
โครงการมีมูลค่านะ 1,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะแล้วก็คาดว่าจะรับรู้ได้ภายใน
อืมอืม
1-2 เดือนนี้ค่ะแล้วก็ถ้าหากได้งานนี้มานะก็จะทำให้เขามีมูลค่างานในมือพี่ม่อน
อืม
มี ขยับเนี่ยพุ่งขึ้นเกือบเท่าตัวเลยทีเดียว
อะไรขยับรายได้ใช่ไหมคะ
รายได้
คิดว่าหุ้นมันจะพุ่งต่อค่ะ
ก็มีปริมาณปัจจุบันเนี่ยเรียกว่ามีมูลค่างานในมือเนี่ยถึง 1,600 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะแล้วก็รับรู้ภายในปีนี้นะคะกว่า 500 ล้านบาทค่ะ
อืม
แล้วก็ยังพูดถึงนะคะว่าปีนี้บริษัทก็ยังเชื่อว่าจะมีรายได้ดีกว่าปีก่อนเพราะว่าจะมีการรับรู้รายได้ที่โครงการที่สร้างเสร็จมาค่ะ
อืม มันพูดเหมือนธุรกิจมันดีดีนะรับงานใหญ่ๆระดับโลกเลยนะคะคุณผู้ชม
รับงานใหญ่ๆแต่ก็ราคาก็
เตี้ยติดดิน
เตี้ยอยู่ใช่ไหมตอนนี้อยู่บาทเท่าไหร่คะบาท 14
บาท 14ค่ะคุณผู้ชม
บาท 14ก็ยัง
ธุรกิจเป็นพันนะ
ขึ้นมา นะคะ
ทำมาหากินอะไร <laughs> ธุรกิจเป็นพันราคาหุ้นนิดเดียว
ก็เดี๋ยวรอดูอีก3ปีเขาตั้งเป้าไว้ว่าจะโต 20% เลยทีเดียวใน3ปีข้างหน้า
เห็นให้เป้ามา2 ปีแล้ว
<laughs> อันนี้เพิ่มไป3ปีนะก็ต้องรอดูนะคะพี่ม่อนว่าเขาจะ
ค่ะค่ะ
ได้สัญญามูลค่าโครงการกว่าพันล้านบาทเนี่ยมาอาจจะทำให้
ได้แต่สัญญาเงินไม่ลงเลยดิ
<laughs>
<laughs> ก็ได้ธุรกิจใหญ่ๆทั้งปตท.สผ.กลุ่มอาณาจักรปตท.อะไรตัวเนี้ย
ใช่ หุ้นเป้
ค่ะ
ค่ะนักวิเคราะห์หลายท่านก็ให้มานะตัวนี้
หุ้นเก็งกำไรอ่ะ ปั่นปั๊บติดคุกปุ๊บเลย
พี่ม่อนลงเล่นด้วยป่ะคะตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหมฮะเลิก
เลิกแล้ว
<laughs> เข็ด ค่ะ
ไปดูหุ้นใหม่ๆกันบ้างดีกว่าที่จะทยอยเข้าตลาดนะคะพี่ม่อนก็มีปีตัวอย่าง
ต่อค่ะ ค่ะ ค่ะ
Solar ค่ะเอ้ยไม่ใช่
SVP นะคะ
FVC ค่ะก็ได้เคาะราคาออกมาแล้วนะคะอยู่ที่บาท20สตางค์ค่ะก็จะเปิดขายในวันที่ 17 ถึง 18แล้วก็วันที่21ตุลาคมนี้ค่ะโดยบริษัทนี้นะเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับระบบเกี่ยวข้องกับระบบบำบัดน้ำให้บริสุทธิ์ค่ะแล้วก็เป็นผู้จัดหาผลิตภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับการบำบัดน้ำให้บริสุทธิ์นั่นเองอย่างในโรงพยาบาล
ค่ะ อืม อ๋อยังไม่ได้เปิดเนาะ ค่ะ อืม
เขาถือหุ้นตัวนี้อยู่โดยได้บริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปค่ะเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะก็ได้วันที่จะเข้าตลาด MAI แล้วนะคะเป็นวันที่29ตุลาคมนี้ค่ะ
อืมเป็นหุ้นอะไรนะเป็นเกี่ยวกับ
เป็นหุ้นเกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำ
ในโรงพยาบาลใช่ไหม
ในโรงพยาบาลค่ะระบบให้บริสุทธิ์ก็ราคาพายอยู่ที่50 50 สตางค์
50 สตางค์
ใช่แล้วคันที่กรุ๊ป
ต้องตามคันที่กรุ๊ปฮะ
ใช่คันที่กรุ๊ปนอกจากนี้ก็ยังมีหุ้นนามยงค่ะ
นำยงค่ะ
นามยงเทอร์มินอลก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเป็นผู้ให้บริการท่าเทียบเรือเพื่อการส่งออกและนำเข้ารถยนต์แบบครบวงจรนั่นเอง
อืม
ก็ทำการอนุมัติตอนนี้รอกลต.อนุมัติค่ะ
อืม ว่า
ก็จะเข้าโดยได้บล.ทิสโก้ค่ะไปที่ปรึกษาทางการเงิน
ค่ะ บลใหญ่นะคะ
ใช่บล.ใหญ่ค่ะก็รอดูว่าจะได้
ค่ะค่ะ ได้เมื่อไหร่คะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างขั้นตอนยื่น filing
อ๋ออีกนานใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะเข้าเร็วๆนี้ค่ะ
โอ้เยอะเลยนะเออ
หลายตัวเลย
ค่ะค่ะ
อีกตัวแล้วกันค่ะไทย
ค่ะ
Solar ค่ะก็เล็งเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปปีนี้ค่ะตอนนี้ก็
อืม อืม
อยู่ในระหว่างการทำแผนแต่ก็ยังไม่ได้ระบุที่ปรึกษาทางการเงินค่ะ
ค่ะ อืม โซล่าอะไรทำธุรกิจอะไร
โซล่าเอเนอร์ยีจำกัดค่ะก็ทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับพลังงานค่ะ
พลังงาน อืม
ก็ตอนนี้เขาว่าบริษัทเนี่ยหวังว่าจะได้ใบอนุญาตเปิดโรงไฟฟ้าเพิ่มอีก 1,000 เมกะวัตต์ด้วยนะคะแล้วก็จะออกใบอนุญาตได้ภายในปีนี้
ค่ะ อืม
ก็เป็นหุ้นใหม่แล้วก็หุ้นเก่าคร่าวๆค่ะ
ค่ะก็เป็นหุ้นเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะคะคุณผู้ชมก็เป็นเทรนด์ของเขานะคะ
ใช่กำลังมาแรงเลยนะ
ทำธุรกิจอะไร ขนาดโรงพิมพ์ยังทำพลังงานเลย
หันมาจับ
อืม ใช่
พลังงานทางเลือกกันหมดค่ะตอนนี้
ก็น่าสนใจนะคะเป็นเทรนด์ของ โลกของประเทศไทยที่แบบทำธุรกิจนี้รัฐบาลก็สนับสนุนโดยตลอดนะคะคุณผู้ชม
ประเทศไทย ใช่ค่ะ
อ่ะพักสักครู่นะค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า